นี่คือภาพยนตร์หนังผีของประเทศเวียดนาม โดยมีเรื่องราวความสยองขวัญได้เกิดขึ้นในพื้นที่ชนบทอันห่างไกลที่กล่าวขานเรียกว่าหมู่บ้านนรก หลังจากพิธีงานแต่งงานลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้าน ได้เกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องกับพิธีไสยศาสตร์มนต์ดำ ซึ่งบรรพบุรุษของเขาได้กระทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง จนกลายเป็นคำสาปไม่มีใครสามารถเข้าออกหมู่บ้านได้ นอกจากหัวหน้าหมู่บ้านได้คนเดียว ใครที่หนีออกจากหมู่บ้านจะต้องตายอย่างสยดสยอง เรื่องราวความน่ากลัวนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยครับ ถ้าชอบช่วยกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เปิดฉากมาก็เล่าถึงความเชื่อนับตั้งแต่โบราณกาลมา มีไสยศาสตร์มนต์ดำอันชั่วร้ายตำราหนึ่ง เมื่อทำพิธีได้สำเร็จก็จะสามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นขึ้นมากลายเป็นอมตะ แถมยังสามารถควบคุมวิญญาณผีไว้คอยเป็นทาสรับใช้ ซึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำอันชั่วร้ายนี้ผ่านกรรมวิธีที่เรียกว่าต้มเหล้าหัวกะโหลก ส่วนผสมของเหล้าประกอบไปด้วยชิ้นส่วนอวัยวะในร่างกายของคนห้าคนซึ่งก็ได้แก่ แขน ขา ตับ ศีรษะ และหัวใจของคนชั่ว สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ เลือดสาวอันบริสุทธิ์แบบสดๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่ ในความเชื่อของคนเวียดนาม เมื่อมีคนตาย วิญญาณก็จะออกจากร่าง หลังจากนั้นก็จะมียมทูตพายเรือเรียกดวงวิญญาณดวงนั้นให้ขึ้นเรือ พาไปยมโลก ก็จะเหมือนกับความเชื่อของคนไทย ไปชดใช้กรรม กรรมดีขึ้นสวรรค์ กรรมชั่วตกนรกแต่คนที่ถูกฆ่าตายนำมาต้มเหล้าหัวกะโหลกนั้น วิญญาณของพวกเขาเหล่านี้จะไม่ได้ไปผุดไปเกิด กลายเป็นวิญญาณที่ชั่วร้าย อาฆาตแค้นอยู่ตลอดเวลา จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในค่ำคืนนี้ หลังจากที่มีคนในหมู่บ้านแอบหนีไปสองคน ระหว่างเดินลงจากเขาก็เกิดอาการโรคประหลาด ผิวหนังเป็นตุ่มคล้ายฝักบัว เหงื่อไหลออกมาเป็นเลือด พวกเขาจึงหนีตายกลับมาที่หมู่บ้าน มารักษาที่บ้านของนายซัน ซึ่งเป็นหมอประจำหมู่บ้านนางแอมนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียง เหงื่อก็ไหลออกมาเป็นเลือดไม่หยุด ซึ่งขณะนั้นหมอก็ไม่อยู่ มีเพียงแต่ลูกชายชื่อคำเท่านั้น ที่นั่งเฝ้าไข้ดูอาการ รอพ่อมารักษานางแอมรู้ตัวว่าคงไม่รอดแน่ๆ จึงฝากให้คำนำสมุดบันทึกตำราเล่มหนึ่งไว้ให้กับฝงลูกสาวของเธอ ซึ่งเป็นเพื่อนกับคำ เธอกำชับย้ำว่าลูกสาวของเธอนั้นสามารถมองเห็นผีได้ และระวังให้ดีจะถูกเป็นเครื่องมือมนต์ดำไสยศาสตร์ พูดจบนางก็สิ้นใจตาย และคำได้หยิบหนังสือตำราเล่มนี้แล้ววิ่งออกไปจากห้องเมื่อนายคอยซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านมาถึง เห็นเมียของตัวเองนอนตายอยู่บนเตียง เขาไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ยืนสลดใจอยู่หน้าประตู ส่วนลูกสาวฟงรีบวิ่งไปหาแม่ ร้องไห้เสียใจ บอกว่าแม่อย่าทิ้งหนูไปเธอวิ่งไปหาพ่อบอกให้พ่อช่วยแม่ทีแต่นายคอยก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีใครสามารถช่วยได้เพราะมันคือคำสาปใครก็ตามที่แอบหนีจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปก็จะเกิดโรคประหลาดเหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดและตายในที่สุดอย่างทรมานส่วนนางลันอีกคนหนึ่งที่ลงไปด้วยกันก็เกิดอาการเดียวกันเหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดเธอดิ้นตายอยู่ที่หน้าบ้านหมอซานอย่างทรมานและตายในที่สุดซึ่งประวัติหมู่บ้านแห่งนี้บรรพบุรุษเป็นกลุ่มโจรออกปล้นฆ่าคนในหมู่บ้านอื่นๆหลังจากทางการตำรวจออกปราบปรามจึงหนีอพยพขึ้นไปบนหุบเขาที่หมอกหนาทึบตั้งรกรากอยู่ที่นั่นบุคคลภายนอกไม่สามารถหาทางเข้าไปในหมู่บ้านได้ในขณะเดียวกันคนในหมู่บ้านก็ไม่สามารถออกมาได้เช่นกันมีเพียงคนในครอบครัวหัวหน้าหมู่บ้านเพียงเท่านั้นที่สามารถเข้าออกได้ใครก็ตามที่ออกไปก็จะต้องเจอกับหิ่งห้อยสีเลือดซึ่งเชื่อกันว่าเป็นดวงวิญญาณผีอันชั่วร้ายคอยฆ่าคนที่แอบหนีไปจนเป็นที่เลื่องลือขนานนามว่าหมู่บ้านนรกหลังจากนั้น สิบห้า ปีผ่านมาในค่ำคืนนี้มีการจัดงานแต่งงานระหว่างฟงลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านกับเจ้าบ่าวชื่อซางลูกชายของนางลันที่ตายด้วยโรคประหลาดหลังจากแอบหนีออกจากหมู่บ้านกับแม่ของฟงเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วในงานแต่งงานด้วยความเชื่อของคนในหมู่บ้านในขบวนแห่ทุกคนต้องสวมหน้ากากหนูโดยที่เจ้าสาวนั่งเกี่ยวเจ้าบ่าวเดินนำขบวนแห่ไปส่งที่บ้านเจ้าสาวที่รอจัดงานเลี้ยงต้อนรับทุกๆคนต่างรอแสดงความยินดีถือว่าเป็นงานมงคลในหมู่บ้านเด็กๆทุกคนต่างมีความสุขนานๆทีจะมีงานรื่นเริงสักครั้งเด็กๆได้รวมตัวกันขอร้องเล้าหรือเดืองช่างทำหุ่นตุ๊กตาไม้ประจำหมู่บ้านให้นำตุ๊กตาที่เขาแกะสลักมาแสดงละครให้ดูเขาสัญญากับเด็กๆว่าเอาไว้เสร็จงานแต่งครั้งนี้ก่อนจะขออนุญาตหัวหน้าหมู่บ้านทำการแสดงละครหุ่นไม้ตัดมาฉากระหว่างทางที่ขบวนแห่เดินอยู่ในป่าฟงได้เห็นผู้หญิงชุดแดงปริศนาคนหนึ่งยืนอยู่เธอเป็นใครก็ไม่รู้ฟงตกใจมากจึงร้องเรียกให้ทุกคนหยุดดูแต่เมื่อทุกคนดูแล้วก็ไม่เห็นมีใครสางจึงพูดปลอบใจเธอว่าอย่าคิดมากเธอตาฝาดหรือเปล่าแล้วให้ทุกคนรีบเร่งฝีเท้าขบวนแห่ไปที่งานแต่งเมื่อมาถึงงานแต่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวโค้งคำนับทำความเคารพนายคอยและแม่บุญธรรมทุกคนร่วมกันแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวและหัวหน้าหมู่บ้านลุงซันที่เป็นหมอประจำหมู่บ้านได้มอบกำไรข้อมือที่ทำจากเมล็ดพืชที่หายากเป็นสิ่งของมงคลสวมให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวขณะนั้นฟงก็ได้เห็นสาวชุดแดงอีกครั้งในสภาพที่ถือเด็กทารกโชว์ให้เธอเห็นคราวนี้เธอยิ่งมั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาดแน่ๆเธอร้องตกใจชี้ให้ทุกคนเห็นว่าหญิงชุดแดงยืนอยู่ตรงนั้นทุกๆคนในงานต่างหันไปดูก็ไม่เห็นทำให้ทุกคนเริ่มตกใจไปด้วยคนในหมู่บ้านก็มีอยู่แค่นี้หรือจะเป็นคนนอกหมู่บ้านมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะที่นี่ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ เพื่อยุติความสับสนวุ่นวายเพื่อให้ทุกคนสบายใจหัวหน้าหมู่บ้านจึงสั่งเจ้าบ่าวพร้อมกับลูกบ้านทุกคนออกตามหาหญิงชุดแดงเมื่อทุกคนออกตามหาหญิงชุดแดงในป่าก็ไม่เจอสักทีและตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วพวกชาวบ้านต่างกลัวว่าหิ่งห้อยเลือดจะปรากฏตัวขึ้นจึงยุติการค้นหาแต่สร้างได้ขอร้องชาวบ้านอย่าเพิ่งกลับช่วยกันค้นหาต่อทำให้ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจมีปากเสียงทะเลาะกันเพิ่งได้เป็นลูกเขยหัวหน้าหมู่บ้านแค่วันเดียวเท่านั้นเริ่มจะออกคำสั่งซะแล้วดูเหมือนว่าชาวบ้านจะไม่ฟังคำสั่งสร้างจึงพากันเดินกลับบ้านส่วนเดืองช่างทำหุ่นตุ๊กตาก็เดินมาปลอบสร้างอย่าไปถือสาชาวบ้านเลยเขาอาจจะดื่มเหล้าหนักไปหน่อยเลยเผลอปากพูดไปเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยกลับมาค้นหาใหม่ดีกว่ากลับไปนอนพักผ่อนดีกว่าเพื่อนส่วนทางด้านที่บ้านของเจ้าสาวตอนนี้แขกได้กลับไปหมดแล้วเปิดโอกาสให้คำลูกชายของลุงซันหมอประจำหมู่บ้านเป็นเพื่อนเติบโตมาในวัยเดียวกันกับฟงที่เขาแอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวได้เข้ามาแสดงความยินดีกับเธอระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นฟงได้เกิดเป็นลมขึ้นเป็นจังหวะพอดีที่ซางกลับมาพอดีซึ่งทำให้ซางและพ่อตาไม่พอใจในตัวคำสักเท่าไหร่ไม่รู้จักกาลเทศะซะเลยไล่ให้คำกลับบ้านไปตกกลางคืนระหว่างที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนอนหลับกันอยู่ฟงต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงยมทูตร้องเรียกดวงวิญญาณให้ขึ้นเรือพากลับไปยังยมโลกเธอตกใจมากปลุกสามีให้ตื่นขึ้นมาแต่เมื่อซางตื่นมองดูหน้าต่างก็ไม่เห็นมีอะไรเขาต้องคอยปลอบใจภรรยาไม่ให้คิดมากนอนพักผ่อนต่อเถอะหลังจากพิธีงานมงคลเฉลิมฉลองเมากันอย่างเต็มที่เมื่อคืนที่ผ่านมาในยามเช้าของวันใหม่ชาวบ้านทุกคนต่างหวังว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ใครจะรู้ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นสร้างความตกใจให้กับทุกคนในหมู่บ้านที่บ้านของช่างแกะสลักหุ่นกระบอกซึ่งในเวลานี้เป็นบรรยากาศฝนตกอากาศกำลังดีเหมาะแก่การนอนหลับพ่อของเดืองกลับมาจากป่าเมื่อเห็นลูกชายนอนหลับไม่ยอมตื่นจึงร้องเรียกปลุกลูกชายแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นเสียทีไม่มีเสียงขานรับน้ำฝนสีแดงไหลลงมาจากชั้นบนของบ้านเมื่อเขาปีนบันไดขึ้นไปเห็นลูกชายของตัวเองถูกฆ่าตายอย่างสยดสยองเหตุการณ์ฆาตกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านตั้งแต่เริ่มย้ายมาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ทำให้ชาวบ้านทุกคนต่างหวาดกลัวและตกใจขณะที่ลุงสันหมอประจำหมู่บ้านชันสูตรศพพร้อมกับหัวหน้าหมู่บ้านก็ยังรู้สึกแปลกประหลาดใจเช่นกันและสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นขณะที่คำสำรวจบริเวณที่เดืองตายพบหุ่นตุ๊กตาไม้ถูกตัดแขนเหมือนกับศพของเดืองวางทิ้งไว้ใกล้ๆจังหวะนั้นลุงแดนคนบ้าประจำหมู่บ้านวิ่งเข้ามาดูศพและปากเสียบอกว่าผีปีศาจได้ออกอาละวาดแล้วทำให้ทุกคนตกใจไปกันใหญ่แล้วชี้ไปที่หัวหน้าหมู่บ้านคนนี้แหละเป็นคนฆ่าเดืองทำให้หัวหน้าหมู่บ้านพูดอะไรไม่ออกแล้วสั่งให้ลูกบ้านจับตัวคนบ้าตบปากซะพูดจาเหลวไหลแล้วลากตัวออกไปข้างนอก ตกกลางคืนฟงสังเกตเห็นไหล่ของตัวเองมีรอยขีดข่วนเธอเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอาจเป็นเพราะเธอเดินไม่ระวังไปชนกับอะไรหรือเปล่าเธอจึงไม่ได้สนใจอะไรณตอนนี้เธอรู้สึกว่างานแต่งของเธอจะนำพาลางร้ายมาสู่หมู่บ้านและการตายของเดือนอาจจะมาจากหญิงชุดแดงที่เธอพบเห็นก็ได้รุ่งเช้าวันต่อมาฟงยังสงสัยปริศนาการตายของเดืองจึงไปหานางตำซึ่งเป็นแม่ของเดืองถามว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่แต่ก็ได้คำตอบว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกตินอกจากสัญญากับน้องสาวคนเล็กว่าจะเล่นละครหุ่นเชิดหลังแต่งงานฟงให้เด็กๆดูนางตำที่กำลังโศกเศร้าในตอนนี้เธอก็เป็นห่วงลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ชื่อมินเธอป่วยอยู่ตลอดเวลายังโชคดีที่มีหมอคำคอยหายามารักษาเธอจนมินเธอรู้สึกดีและแอบชอบคำเธอแสดงอาการเขินอายออกมาให้คำรู้สึกว่าเธอมีใจเช่นกันและฟงก็รู้ว่ามินนั้นเป็นเด็กนิสัยดีคนหนึ่งในหมู่บ้านที่แอบมีใจให้กับคำเธอพยายามเชียร์ให้คำขอมินแต่งงานมีความรักดีๆแต่คำตอบของคำกลับตอบมาว่าความรักของเขานั้นมันจบลงไปแล้วและไม่อยากมีความรักอีกมันแสดงถึงว่าคำยังคงรักฟงอยู่ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินคุยกันอยู่นั้นได้เจอลุงแดงคนบ้าประจำหมู่บ้านกลางทางซึ่งลุงแดงเขาไม่ได้บ้าตั้งแต่เกิดเขาเริ่มบ้าเมื่อสูญเสียลูกสาวที่หายตัวสาบสูญไปจากหมู่บ้านไม่พบแม้กระทั่งศพทำให้ลุงคอยเรียกเด็กสาวคนอื่นว่าเป็นลูกของตัวเองจังหวะนั้นสางก็เดินมาพบฟงเดินอยู่กับคำพอดีสางรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็รู้ว่าคำนั้นแอบรักฟงเมียตัวเองมานานแล้วเขาได้เตือนคำว่าอย่าคิดที่จะตีท้ายครัวเพื่อนหลังจากที่ทั้งสองคนได้แต่งงานกันเพียงไม่กี่วันสางมีความคิดที่อยากจะออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้เพราะอยู่ที่นี่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วไหนจะมีฆาตกรและคนที่จะคอยตีท้ายครัวและเขามั่นใจว่าข้างนอกมันต้องดีกว่าในหมู่บ้านที่เขาอยู่แน่ๆแต่ฟงบอกว่าพ่อของเธอสั่งห้ามออกไปคนที่สามารถออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ได้ก็คือคนในครอบครัวของหัวหน้าหมู่บ้านเพียงเท่านั้นทำให้ซางรู้สึกน้อยใจที่ตัวเขาไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกับฟงทั้งๆที่เขาอยู่ในฐานะเป็นลูกเขยได้แต่งงานกับลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันแต่กลับถูกไม่ไว้ใจ ตกกลางคืนฟงได้ยินเสียงเรียกดวงวิญญาณให้ขึ้นเรืออีกครั้งเหมือนเดิมจนเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาและทุกครั้งเมื่อเธอได้ยินเสียงเรียกดวงวิญญาณแน่นอนว่าจะต้องมีคนตายเกิดขึ้นในหมู่บ้านเมื่อเธอลงจากเตียงเธอสังเกตเห็นเท้าของเธอเปื้อนดินดูเหมือนว่าเธอละเมอออกไปจากบ้านตอนไหนโดยที่เธอไม่รู้ตัว จังหวะนั้นได้มีชาวบ้านมารวมตัวร้องเรียกตามหาเฮืองที่ได้หายตัวไปลึกลับหลงอยู่ในกลางป่าพวกเขาร้องเรียกตามหาจนถึงรุ่งเช้าจึงพบว่าเฮืองนอนตายกลายเป็นศพหลังจากชันสูตรศพพบว่าเฮืองถูกฆ่ารัดคอศพถูกควักลูกตาขาของเธอถูกตัดออกลักษณะรอยบาดแผลเหมือนกับเดืองซึ่งในบริเวณใกล้ๆพบกับตุ๊กตาของเฮืองซึ่งขาของตุ๊กตาและดวงตาได้หายไปเหมือนกับศพเฮืองเมื่อพ่อของคำมาถึงก็ยังบอกอีกว่าการตายของทั้งสองศพนี้เกี่ยวเนื่องกันมันต้องเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ลึกลับแน่ๆฆาตกรอาจจะเป็นคนคนเดียวกันยามค่ำคืนในบรรยากาศที่โศกเศร้าชาวบ้านทุกคนต่างหวาดกลัวชาวบ้านบางกลุ่มมีความเห็นว่าหมู่บ้านที่เขาอยู่นี้เริ่มไม่ปลอดภัยมีฆาตกรต่อเนื่องพวกเขาต้องการออกไปจากหุบเขาหมู่บ้านแห่งนี้จึงรวมตัวกันตอนเช้าไปกดดันให้หัวหน้าหมู่บ้านให้บอกทางลงจากหุบเขาแต่หัวหน้าหมู่บ้านไม่ยอมบอกทางออกให้กับลูกบ้านและยังขู่ให้กลัวอีกว่าถ้าใครลงไปแล้วต้องตายถ้าไม่เชื่อก็ลองลงไปเองแต่เขาจะไม่บอกทางให้ชาวบ้านทุกคนต่างไม่พอใจในเมื่อหัวหน้าหมู่บ้านไม่ยอมบอกพวกเขาก็จะเดินหาทางออกเองชาวบ้านจึงอพยพหนีออกไปบางส่วนโดยไม่เชื่อฟังคำบอกของหัวหน้าหมู่บ้านตกกลางคืนขณะครอบครัวของฟงกำลังกินอาหารมื้อค่ำกันอยู่โดยที่สางไม่ได้มาร่วมวงด้วยขอตัวเพราะอยากอยู่คนเดียวพ่อของฟงจึงถือโอกาสเล่าว่าสมัยที่ฟงยังเด็กๆได้เกิดป่วยกระทันหันรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายทิ้งไว้คงตายแน่ๆด้วยความรักลูกจึงมีความคิดที่จะพาลูกไปรักษาข้างนอกหมู่บ้านแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถพาฟงเดินออกจากหุบเขาได้เดินวนไปวนมาตอนนั้นพ่อและแม่ได้ฝันเห็นหญิงชุดแดงยืนชี้บอกทางลงจากหุบเขารุ่งเช้าวันต่อมาสองผัวเมียจึงตัดสินใจเดินตามที่หญิงชุดแดงชี้ทางบอกจึงสามารถพาฟงออกไปหาหมอข้างนอกหมู่บ้านอื่นรักษาจนหายดีรอดตายกลับมาได้และผู้หญิงชุดแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในความฝันบอกว่าคนที่สามารถออกจากหุบเขาได้มีเพียงสายเลือดครอบครัวของเขาเพียงเท่านั้นใครที่ไม่ใช่คนในครอบครัวลงไปต้องตายแต่แม่ของฟงลืมคำสัญญาไม่เชื่อทำผิดกฎได้แอบพาหลานแม่ของซางเดินลงออกไปจากหุบเขาเมื่อเดินลงไปได้ครึ่งทางทั้งสองคนก็มีเลือดไหลออกมาเป็นเหงื่อตายอย่างทรมาน ด้วยความสงสัยฟงที่พบเจอผู้หญิงชุดแดงในงานแต่งอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้และยิ่งเป็นที่น่าสงสัยที่พ่อของเธอรู้ทางเข้าออกเพียงแค่คนเดียวสามารถนำสินค้าไปขายข้างนอกร่ำรวยอยู่คนเดียวจึงได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านส่วนที่ชาวบ้านเหงื่อออกไหลเป็นเลือดอาจจะเป็นไปได้ที่เป็นโรคภัยทางธรรมชาติเธอบอกว่าพ่อไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในหมู่บ้านทำให้พ่อของเธอที่ได้ฟังก็รู้สึกโมโหทันทีลบหลู่ผู้หญิงชุดแดงและสั่งห้ามลูกสาวนำความคิดนี้ไปพูดให้กับคนในหมู่บ้านได้รับรู้เกรงว่าจะได้รับอันตรายทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดว่าหัวหน้าหมู่บ้านนั่นแหละเป็นคนทำไสยศาสตร์มนต์ดำสั่งผีฆ่าลูกบ้านเสียเอง ตัดมาฉากที่กลางป่าชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ตัดสินใจไม่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องหัวเราะจนแสบแก้วหูและทุกคนเริ่มมีเหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดชาวบ้านเริ่มกลัวคลุ้มคลั่งวิ่งหนีตายกลับไปที่หมู่บ้านรุ่งเช้าวันต่อมาระหว่างจัดการฝังศพชาวบ้านสางเริ่มรู้สึกไม่พอใจที่พ่อของฟงไม่ยอมบอกเส้นทางให้กับชาวบ้านปล่อยให้ชาวบ้านต้องมาตายส่วนฟงก็เริ่มที่จะเชื่อฟังคำพูดพ่อของเธอแล้วจึงอธิบายบอกสามีว่าอยู่ในหุบเขาแห่งนี้ก็สบายดีอยู่แล้วไม่เห็นต้องออกไปข้างนอกถ้าออกไปแล้วทุกคนต้องตายก็ไม่สมควรที่จะได้ออกไปสางไม่พอใจมากคิดว่าฟงเป็นบ้าอะไรที่ต้องมาทนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนางตำสูญเสียลูกชายไปคนแรกยังไม่พอล่าสุดยังมาสูญเสียเฮืองลูกสาวคนเล็กไปอีกคนทำให้จิตใจของเธอบอบช้ำเป็นอย่างมากเกิดอาการเหม่อลอยเหมือนคนบ้าคอยเรียกเด็กคนอื่นๆเป็นลูกสาวของตัวเองจนมินที่เป็นลูกสาวคนเดียวที่เหลืออยู่ต้องคอยมาดูแลแม่ตกกลางคืนขณะที่สางกลับมาบ้านฟงเริ่มรู้สึกว่าสามีของเธอทำตัวแปลกๆไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากลับมาแถมมีรอยบาดแผลที่แขนเธอถามสามีด้วยความสงสัยว่าหายไปไหนมาสางจึงบอกความจริงว่าเขาได้แอบติดตามพ่อของฟงเข้าไปหาสมุนไพรในป่าแต่ระหว่างทางเกิดตามไม่ทันพลาดเกี่ยวกับต้นไม้จนล้มลงได้บาดแผลมาฟงที่ได้รู้เช่นนั้นทำให้เธอรู้สึกว่าสางไม่ล้มเลิกที่จะออกไปจากหุบเขาแห่งนี้เสียทีระหว่างนั้นพ่อของมินมาเคาะประตูแจ้งว่าลูกสาวของเขาได้หายตัวไปจากนั้นคนในหมู่บ้านจึงช่วยกันเดินออกตามหาแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบจึงแยกย้ายหยุดการค้นหาในค่ำคืนนี้ขณะที่สองผัวเมียกำลังนอนหลับอยู่ฟงได้ลุกขึ้นมาจากเตียงซึ่งตอนนี้เธอไม่รู้สึกตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่เหมือนโดนมนต์สะกดฟงได้เดินออกจากบ้านแต่เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจสางที่เห็นพฤติกรรมเมียของตัวเองกลับไม่เข้าไปปลุกให้เธอมีสติกลับเดินตามเธอไปเมื่อถึงรุ่งเช้าชาวบ้านก็ไม่พบมินแต่กลับไปพบศพนางคานนอนตายอยู่ริมแอ่งน้ำเมื่อคำชันสูตรศพดูสภาพศพถูกแทงจากด้านหลังตับถูกควักออกไปแล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งที่พบศพก็จะต้องมีหุ่นตุ๊กตาไม้วางอยู่ใกล้ๆชาวบ้านทุกคนต่างเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าฆาตกรต้องเล่นไสยศาสตร์เวทมนต์ดำแน่ๆเพื่อให้ชาวบ้านทุกคนมีขวัญและกำลังใจในฐานะหัวหน้าหมู่บ้านจึงสั่งให้ทุกคนเอาตุ๊กตาที่บ้านของเดือนที่ทำไว้นำมาไว้ที่บ้านของเขาเองเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าตุ๊กตาพวกนี้จะกลายเป็นผีหรือเปล่าหรือจะมีคนอยู่เบื้องหลังฆาตกรรมต่อเนื่องกันแน่แต่ถึงอย่างไรพวกชาวบ้านก็ยังหามินไม่เจอเธอหายสาบสูญไปจากหมู่บ้านไม่เจอแม้กระทั่งศพเหมือนคนอื่นๆตกกลางคืนขณะฟงนั่งหวีผมส่วนซางก็หลับอยู่บนเตียงเธอได้ยินเสียงเรียกโหยหา เธอจึงเดินออกไปข้างนอกตามเสียงที่ได้ยิน สิ่งที่เธอได้พบเห็นก็คือหญิงชุดแดงกำลังกินดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในหุ่นตุ๊กตาไม้ หญิงชุดแดงคลานเข้าไปหาฟงด้วยใบหน้าที่น่ากลัวทำให้เธอตกใจวิ่งหนีกลับมาที่บ้านฟงเล่าถึงสิ่งที่เธอพบเห็นบอกว่าเธอสามารถเห็นดวงวิญญาณคนตายได้เป็นคนในหมู่บ้านที่ได้เสียชีวิตไปแล้วไม่ได้ขึ้นเรือยมทูตไปผุดไปเกิดตามความเชื่อแต่กลับไปสิงอยู่ในหุ่นตุ๊กตาไม้และเมื่อสักครู่เธอก็ได้เห็นหญิงชุดแดงกำลังกินดวงวิญญาณพวกนั้นอยู่ซึ่งสางฟังแล้วดูเหมือนว่าจะไม่เชื่อฟงสักเท่าไหร่บอกว่าตอนนี้เหมือนมีคนกำลังเล่นไสยศาสตร์ฝึกมนต์ดำอะไรบางอย่างในหมู่บ้านแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าในหมู่บ้านมันอันตรายมันก็ควรที่จะย้ายถิ่นฐานออกไปข้างนอกในเมื่อพ่อของฟงยังออกไปได้เขาทำไมจะออกไปไม่ได้เช่นกันวันต่อมาเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านและความสงบเรียบร้อยหัวหน้าหมู่บ้านได้ออกคำสั่งให้เด็กผู้หญิงและผู้สูงอายุต้องอยู่ภายในบ้านห้ามออกมาข้างนอกคงเหลือไว้แต่พวกผู้ใหญ่เท่านั้นที่สามารถออกมาใช้ชีวิตอย่างปกติด้านนอกและให้รีบกลับเข้าบ้านขณะที่คำกำลังเก็บสมุนไพรอยู่ฟงก็ได้เข้ามาคุยแล้วทักทายตามภาษาเพื่อนระหว่างที่คุยกันอยู่นางต่ำซึ่งตอนนี้เธอกลายเป็นบ้าเสียสติไปแล้วเธอเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาทำให้คำและฟงช่วยกันพยุงเธอไปให้ลุงซันรักษาที่บ้านและได้พูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ต้องการนำชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่อไปประกอบพิธีทางไสยศาสตร์มนต์ดำแน่ๆซึ่งระหว่างที่ฟงกำลังเดินกลับก็ได้เจอกับพ่อและสางที่สีหน้าไม่พอใจที่ลูกสาวของตัวเองออกมาโดยไม่ขออนุญาตแอบมาพบกับผู้ชายที่ไม่ใช่สามีและสั่งให้ฟงให้รีบกลับบ้านทันทีเมื่อกลับมาบ้านฟงก็ให้เหตุผลว่าที่เธอออกไปเธอไปสืบเบาะแสฆาตกรเมื่อสางได้ยินเช่นนั้นก็พูดสวนขึ้นมาทันทีมันคือข้ออ้างของฟงที่ต้องการแอบไปพบกับคำเล่นชู้ด้วยกันซึ่งตอนนี้ทำให้พ่อของฟงไม่พอใจลูกสาวของเขาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงจึงตบหน้าลูกไปหนึ่งทีแล้วเดินหนีออกไปสงบสติอารมณ์เหลือแต่เพียงแม่บุญธรรมที่คอยปลอบเธออยู่ในห้องและในค่ำคืนนั้นฟงได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดคล้ายถูกผีเข้าสิงขณะเดียวกันลุงสันก็มีอาการแปลกๆดิ้นรนทุรนทุรายเหมือนถูกบีบคอและรุ่งเช้าคำพบว่าพ่อของตัวเองนั้นได้เสียชีวิตถูกตัดหัวด้วยความโมโหอย่างมากเขาแบกศพพ่อของตัวเองพร้อมกับชาวบ้านไปที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านคำและชาวบ้านทุกคนต่างสงสัยทั้งๆที่หัวหน้าหมู่บ้านได้สั่งเก็บตุ๊กตาทุกตัวในหมู่บ้านหมดแล้วแต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกพวกเขาสงสัยว่าหัวหน้าหมู่บ้านจะเป็นฆาตกรเสียเองและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสามีของฟงได้เปิดเผยความจริงว่าครอบครัวของหัวหน้าหมู่บ้านเป็นฆาตกรฆ่าคนเพื่อนำไปประกอบพิธีไสยศาสตร์มนต์ดำสางพูดทั้งน้ำตาในคืนที่ผ่านมา หลังจากที่ฟงเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดเธอไล่เขาออกไปจากนอกห้องหลังจากที่เธอสงบลงเขาได้ค้นภายในบ้านพบหลักฐานอยู่ใต้เตียงพบรอยเลือดและเชือกรัดคอแอบเก็บไว้ใต้เตียงเขานำหลักฐานมันออกมาให้ชาวบ้านดูพูดทั้งน้ำตาเสียใจว่าครอบครัวของฟงคือฆาตกรจากนั้นชาวบ้านทุกคนต่างกรีดร้องด้วยความโมโหกลด่าสาปแช่งและปาข้าวของใส่ส่วนคำนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรได้แต่ยืนเสียใจร้องไห้ต่อหน้าศพพ่อของตัวเองในค่ำคืนนี้ซางแต่งชุดเจ้าบ่าวเขาเป็นแกนนำชาวบ้านเตรียมจุดไฟเผาพ่อตาแม่ยายส่วนฟงถูกจับอยู่ในบ้านแต่โชคดียังมีลุงแดนซึ่งเป็นบ้าและคำได้แอบบุกเข้าไปช่วยเธอนี้ออกมาได้ฟงออกมาเรียกร้องความบริสุทธิ์ให้กับครอบครัวของเธอบอกชาวบ้านทุกคนว่าจะมีฆาตกรคนไหนที่น่าโง่เอาหลักฐานมาซ่อนไว้ในบ้านของตัวเองซางเห็นเมียของตัวเองปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับคำเขาจึงเตือนเพื่อนด้วยความหวังดีว่านายยังจะไปเชื่อฟงอีกหรือไงทั้งๆที่พ่อของแกถูกฟงฆ่าตายส่วนคำที่ได้ยินเช่นนั้นเขาไม่ตอบโต้อะไรซางได้แต่เพียงยืนนิ่งดูท่าทีของซางฟงไม่รอช้าเปิดโปงความชั่วของซางมันนี่แหละคือฆาตกรตัวจริงเธอโชว์สมุดบันทึกของแม่ที่ฝากไว้ให้กับคำก่อนตายซึ่งคำก็ไม่ได้สนใจสมุดบันทึกตำราเล่มนี้เลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาเก็บมันไว้ที่ชั้นหนังสือจนกระทั่งพ่อของเขากลายเป็นเหยื่อถูกฆ่าสมุดบันทึกเล่มนี้จึงปรากฏตัวขึ้นทำให้เขาได้เห็นจำมันได้อีกครั้งและนำมาให้กับฟงตามคำขอร้องแม่ของเธอก่อนตายสมุดบันทึกตำราเล่มนี้บอกถึงไสยศาสตร์เวทมนต์ดำต้มเหล้าหัวกะโหลกต้องฆ่าคนห้าชีวิตนำชิ้นส่วนร่างกายทั้งห้ามาปรุงเหล้ามันตรงกับเหตุการณ์คนในหมู่บ้านที่ต้องถูกฆ่าตายถูกตัดชิ้นส่วนอวัยวะออกไปจากนั้นเธอเท้าความสมัยตั้งแต่ที่แม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่แม่ของเธอเล่าว่าบรรพบุรุษของหมู่บ้านนรกแห่งนี้เดิมทีเป็นกลุ่มโจรออกปล้นฆ่าหมู่บ้านอื่นๆฆ่าทุกคนในหมู่บ้านให้ตายหมดยกเว้นหญิงที่กำลังตั้งครรภ์จะไว้ชีวิตเมื่อทางการออกปราบปรามอย่างหนักจึงอพยพมาที่หุบเขาแห่งนี้แล้วเกิดความกลัวว่าจะถูกตามล้างแค้นจากหญิงที่ตั้งครรภ์ที่รอดชีวิตไปได้มีนักบวชในกลุ่มโจรบรรพบุรุษได้ทำพิธีเวทมนต์สะกดวิญญาณสาปแช่งเพื่อเป็นการป้องกันคนภายนอกและภูตผีต่างๆเข้ามาในหมู่บ้านขณะเดียวกันคนในหมู่บ้านก็ไม่สามารถหลบหนีออกไปได้เช่นกันใครที่แอบหนีออกไปจากหมู่บ้านก็จะต้องเป็นโรคประหลาดเหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดตายอย่างทรมานในที่สุดเวทมนต์ดำสะกดนี้จะถูกทำลายก็ต่อเมื่อเลือดหยินบริสุทธิ์ของผู้หญิงเท่านั้นซางบอกว่าทั้งหมดที่เธอเล่ามานี้มันก็แค่นิทานหลอกเด็กแต่ฟงงัดหลักฐานสำคัญออกมาก็คือกำไลข้อมือที่ลุงซันสวมให้ในวันแต่งงานของซางนั้นมันหายไปไหนมันไปตกอยู่ใกล้ศพของลุงซันได้อย่างไรแกนั่นแหละคือฆาตกรตัวจริงฆ่าลุงซันคราวนี้สางเมื่อถูกเปิดโปงความชั่วของตัวเองเขาเริ่มควบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่บอกกับชาวบ้านว่ากูนี่แหละคือคนฆ่าแล้วใครจะทำไม ที่ตัวเขาเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าสมัยที่เขายังเด็กแม่ของเขาแอบหนีออกไปจากหมู่บ้านกับนางแอมแม่ของฟงแม่ของเขาถูกคำสาปโรคประหลาดเหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดเขาอ้อนวอนลุงซันช่วยรักษาแม่แต่กลับดูถูกปฏิเสธไม่ยอมรักษาให้ปล่อยให้แม่เขาตายไปต่อหน้าต่อตาอย่างทรมานมันเป็นความแค้นฝังใจเขาได้พบกับวิญญาณชั่วร้ายนางซีที่คอยแก้แค้นหาทางเข้ามาในหมู่บ้านแนะนำสั่งให้รู้จักไสยศาสตร์เวทมนต์ดำต้มเหล้าหัวกะโหลกโดยที่เขาจะต้องแต่งงานกับสาวที่มีเลือดหยินบริสุทธิ์นั่นก็คือฟงโดยที่เขาจะได้แก้แค้นสำเร็จส่วนนางซีก็จะได้ดวงวิญญาณไปกินเมื่อซางแต่งงานกับฟงเขาเริ่มใช้เวทมนต์สะกดจิตฟงให้ออกไปฆ่าคนในยามค่ำคืนโดยที่เธอไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปแต่ด้วยที่เธอมีจิตใจที่อ่อนโยนเธอจึงฆ่าคนไม่สำเร็จซางจึงต้องเป็นคนลงมือฆ่าเองตอนนี้ซางเริ่มคลั่งโมโหเขาต้องการจะฆ่าล้างแค้นให้ได้เขาโยนคบเพลิงจุดไฟเผาพ่อตาแม่ยายจนชาวบ้านทุกคนต่างแตกตื่นรีบเข้าไปช่วยหัวหน้าหมู่บ้านกับภรรยาออกมาซางควักมีดออกมาเดินเข้าไปแทงฟงแต่ลุงแดงคนบ้าเข้ามาขัดขวางช่วยเธอลุงแดงจึงถูกซางแทงตายจากนั้นคำก็เข้ามาช่วยต่อสู้กับซางแล้วบอกให้ฟงหนีไปฟงวิ่งหนีเข้าไปในป่าเจอมินที่ยังมีชีวิตอยู่เธอถูกจับมาต้มในบ่อเหล้าฟงช่วยแก้มัดและบอกให้มินรีบหนีไปจากนั้นซางก็วิ่งตามมาทันทั้งสองคนเกิดการต่อสู้กันฟงสู้แรงซางไม่ไหวจึงแกล้งพูดว่าเห็นวิญญาณแม่ของซางยืนมองดูอยู่ซางที่มีความรักแม่จึงวิ่งดูรอบๆแต่ก็ไม่เจอเป็นจังหวะที่ฟงรีบหยิบมีดแทงซางก่อนที่ซางจะตายฟงบอกว่าเขาถูกนางซีหลอกใช้เพราะอวัยวะชิ้นส่วนหัวใจของคนชั่วก็คือซางนั่นเองเมื่อซางสิ้นใจลงฟงก็เห็นยมทูตพายเรือมารับดวงวิญญาณซางตอนนี้นางสีได้ปรากฏตัวขึ้นมาจัดการฆ่าฟงนางสีเตือนความจำฟงว่าเธอนั่นแหละจำได้ไหมที่พาฉันเข้ามาในหมู่บ้านในสมัยเด็กๆนั่งอยู่ในป่าซึ่งพ่อของเธอสั่งห้ามไม่ให้ลงไปจากหมู่บ้านนางสีได้เข้าไปทำความรู้จักทักทายขอติดตามฟงเข้าไปด้วยเพราะฟงมีเลือดหยินที่ทำลายเวทมนต์คำสาปทางเข้าหมู่บ้านได้ขณะนั้นดวงวิญญาณซางกำลังเดินไปขึ้นเรือยมทูตนางสีจึงรีบตามไปกินดวงวิญญาณที่ชั่วร้ายฟงที่อยากให้ดวงวิญญาณซางไปผุดไปเกิดจึงขัดขวางหยิบคบเพลิงใส่ลงไปในบ่อเลือดมันคือการทำลายเวทมนต์ดำไสยศาสตร์ต้มเหล้าหัวกะโหลกทำให้ดวงวิญญาณของนางซีถูกทำลายไปด้วยพร้อมกับทำลายคำสาปที่ปิดกั้นทางออกจากหมู่บ้านฟงหวนคิดถึงสมัยเด็กๆและซางเคยให้สัญญาว่าเมื่อโตขึ้นเขาจะแต่งงานกับฟงและนั่นมันก็คือความทรงจำที่ดีก่อนที่เธอจะเห็นดวงวิญญาณซางเป็นครั้งสุดท้ายขึ้นเรือยมทูตไปสู่ปรโลกรุ่งเช้าวันต่อมาชาวบ้านทุกคนเผาศพผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้จากนั้นทุกคนต่างแยกย้ายอพยพออกจากหมู่บ้านนรกแห่งนี้เหลือเพียงแค่บางครอบครัวส่วนคำแต่งงานกับมินอยู่ด้วยกันจนมีลูกอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนรกแห่งนี้ตลอดไป และหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับ